ก็เรื่องต่อไปนะครับ ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เรารู้แล้วว่า procedure อะไรจะทำเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องมารู้แต่ว่า procedure แต่ละอันมันเป็นยังไงนะครับ ต่อไปก็เป็นเรียนเชิญอาจารย์อดินันท์อภิวัฒน์การุณนะครับ จากธรรมศาสตร์นะครับ จะมาพูดเรื่อง bone block procedure แล้วก็ for severe glenoid bone loss นะครับอาจารย์อดินันท์ยี่สิบ นาทีนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ได้ยินไหมครับอาจารย์ทิ้ง
ได้ยินครับผม
โอเค สวัสดีครับ ก็ขอบคุณอาจารย์นันนะครับทำให้พี่งานง่ายขึ้นเยอะ <laughs> ก็ผมเปลี่ยนเรื่องนิดนึงครับ bone block for severe glenoid bone loss ผมไม่เอาคำว่า severe ครับ เพราะว่าในบางกรณีเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำใน severe ทุกรายนะครับ เดี๋ยวมาพูดให้ฟังอีกทีนะครับ ผมชื่ออดินันท์จากธรรมศาสตร์นะครับ ก็อันที่หนึ่งเมื่อกี้อาจารย์นันกล่าวไปแล้วว่า เวลาเราเจอคนไข้ที่เราพิจารณาจะทำ glenoid bone block เนี่ย ปัจจัยที่สำคัญก็คือ glenoid defect ถ้าเกิดเราพบว่า glenoid defect ที่เป็น significant defect เนี่ย อย่างเงี้ยเราทำแค่ soft tissue อย่างเดียวแบบที่อาจารย์โอดีมอนเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ ทีนี้ประเด็นคือคำว่า significant defect เนี่ยปัจจุบันมันยัง มันยังดีเบตเยอะนะครับ มันมี study ที่เป็น cohort ที่พบว่าในบางครั้งเนี่ยเราทำแต่แต่พวก soft tissue หรือว่าอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีโอกาสที่มันจะมี failure สูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่มี glenoid bone loss มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ย แพทย์บางคนก็พิจารณาทำ glenoid defect ที่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการพิจารณาทำ glenoid augmentation เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าน้องจำ ยี่สิบห้า โอเคแล้วครับ ก็เป็นเลขที่ ง่ายๆ แต่ว่าปัจจุบันนะถ้ามีคนทำในเลขที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาก็ไม่ผิดนะครับ จริงๆมันขึ้นกับ risk ของคนไข้มากกว่าว่าคนไข้ใช้ activity อะไร แล้วก็มี risk ในการ dislocate สูงมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่สองที่จะทำในกลุ่มที่จะทำพวก bone glenoid recon เนี่ย ก็จะเป็นพวกที่ fail มาแล้วครับ พวกที่ fail มาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ soft tissue quality ไม่ดีนะครับ นั้นอาจจะเป็นเรื่องของการทำ bony augmentation ร่วมกับอาจจะทำ soft tissue ร่วมด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็น option หนึ่งในการทำโดยเฉพาะฝั่ง glenoid นะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของฝั่งฝั่ง humerus ฝั่ง humerus เนี่ยจะเป็นอะไรที่ ที่ลำบากนิดหน่อยเหมือนกัน เพราะว่าการประเมิน defect หรือว่าอะไรเนี่ยก็จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะเน้นเรื่อง glenoid นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่องเรื่อง off track Hill-Sachs lesion นะครับ ก็ประเมินดูว่า glenoid bone loss เยอะไหม ถ้าเยอะร่วมกับมี off track Hill-Sachs lesion ไอเนี้ยก็พิจารณาทำ bone โดยที่ทำเนี่ยจะทำฝั่ง humerus ไหมก็เหมือนกับที่อาจารย์นันบอกนะครับ ก็ให้ประเมินเป็นรายๆไป อาจจะต้องประเมิน intra-op เห็นด้วยเลยนะครับอาจารย์นันสรุปได้ดีมากครับ เมื่อกี้อาจารย์นันกล่าวเรื่องการประเมิน defect ไปแล้วอันนั้น พี่ขออนุญาตข้ามไปนะครับ น้องๆคงวัดได้ ทีนี้เวลาเราเจอกรณีที่เราจะทำกลุ่ม glenoid เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มี glenoid bone loss สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะพิจารณาเรื่องของการทำ glenoid augmentation นะครับ ทีนี้ถามว่า Glenoid augmentation หรือ glenoid reconstruction เนี่ยมีอะไรที่เป็นที่เป็นเทคนิคบ้าง วันนี้พอดีเห็นบอกว่าน้องไม่ค่อยได้เข้า โอ อาร์ แล้วก็อยากให้มารีวิวเรื่องของเทคนิคที่เป็น surgical technique นะครับ ก็จริงๆกลุ่มในการทำ glenoid reconstruction ถ้าพูดถึงว่าเซตมาทำ glenoid recon เนี่ยครับ ก็จะมีหลักๆกันอยู่แค่ประมาณ สาม กลุ่มนะครับ อันที่ หนึ่ง คือ autograft นะครับ autograft สิ่งที่น้องจะต้องรู้จักชื่อไว้นะครับ ก็คือ Bristow Latarjet นะครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือ Bristow Latarjet ซึ่งเป็นการเอา coracoid เนี่ยมามาแปะด้านหน้านะครับ ก็คือเอามาแปะตรงเนี้ยเราเห็นว่ามันมันมัน loss ใช่ไหมครับ แต่จริงรูปเนี้ยพอดีรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเราเห็นว่าคนไข้มี bony Bankart นะครับ เป็นอย่างเงี้ยเห็นเห็นไอ้ติ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเป็น bony Bankart บางครั้งเนี่ยต่อให้glenoid bone loss เยอะเนี่ยมี paper จากจากจีนนะของ professor เจียงก็บอกว่า Bankart ประมาณอย่างเงี้ย bony เนี่ยมัน re มัน remodel ตัวเองได้นะครับ นั้นถ้าคนไข้ไม่ได้เป็นแบบ active แบบว่า contact มากๆเนี่ยเห็น bony Bankart เนี่ย fix ไว้ก่อนนะครับ บางทีมัน reconstruction ตัวเองได้นะครับ แต่จะให้ดูว่าเวลาเราทำเนี่ยหลักการในการทำ glenoid reconstruction เนี่ยก็คือเราแค่แปะมันเนี่ยครับให้มันกลับมาเป็น pear shape นะครับ นั้นมันก็จะมีทั้งเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าย้าย coracoid มาเขาเรียก Bristow Latarjet เดี๋ยวพูดให้ฟังอีกทีนะครับ Eden Hybinette เนี่ยคือวิธีการที่เราย้าย iliac crest นะครับ iliac crest autograft มาแปะนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีคน modify Eden เนี่ยหลายวิธีครับ บางคนเอา iliac crest ตัดมาเป็นลิ่ม แล้วก็ใช้เขาเรียกว่า J graft ซึ่งเยอรมันเนี่ยเขาทำกันเยอะ ก็คือ fix เข้าไปโดยที่ไม่ได้ใส่สกรูอะไรนี้วันนี้ไม่ได้พูดถึงเอาเอาเทคนิคที่หลักๆที่ใช้นะครับ แล้วก็มันก็มีคนไอ้นี่ที่มาแรงก็คือพวกกลุ่มที่เป็น allograft ก็คือเขาพยายามหาอะไรที่มี cartilage ร่วมด้วย หรือว่ามี arch ที่มันเข้าเข้าใกล้ glenoid มากที่สุดครับโดยเฉพาะอันที่มาแรงหลักๆ ก็คือ distal tibial allograft นะครับนี่จะเป็น สาม อันหลักที่ที่มีคนพูดถึงกันเยอะนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เคยมีคนพูดถึงนะครับ ก็คือการใช้ metal มีเอาเอา metal เลยครับ มาปิดเลย ก็มีคนพูดแต่ว่า paper ตีพิมพ์ไปนานแล้ว แล้วก็หายไป เดาว่า result อาจจะไม่ได้รู้มากนะก็เลยเงียบไป ก็รอดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เวลาเราทำเนี่ยมันก็มีเทคนิคทั้ง Open แล้วก็ Arthroscope Arthroscope มาแรงในช่วงหลังเนี่ยเพราะทีมที่เป็นทีมฝรั่งเศส original เองที่เขาทำไอตัว Bristow Latarjet เนี่ยเขาก็ shift ตัวเองมาทำ arthroscope มากขึ้น แต่วันนี้ผมไม่ได้พูดถึง arthroscope นะครับ เพราะว่าส่วนตัวไม่เคยทำนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง Open Glenoid Reconstruction เป็นหลักนะครับ แล้วก็อันที่จะเป็นประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือ fixation method ในการ fix bone เหล่านี้เนี่ยเราใช้อะไร fixation ได้บ้าง อันนี้คือสิ่งที่อยากให้น้องๆรู้นะครับ ก็มาถึงอันแรกเลยพระเอกหลักเลยของพวกการพูดถึง glenoid augment หรือ glenoid recon เนี่ยก็คือ Bristow Latarjet ถ้าเราดูรูปเนี่ยครับ เห็นรูปสองรูปนี้ไหมครับ รูปขวามือเนี่ยคือเราตัด coracoid process มาทั้งอันครับ แล้วเราก็วางแปะเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ไอเนี้ยจริงๆมันชื่อ Latarjet นะครับไอนี้มันคือ Latarjet ถ้าเกิดว่าเราตัดเป็นทิปเป็นหลักเอาทิปมันมาเนี่ยครับ แล้วก็แปะเอาฝั่งที่เราตัดแปะเข้าไปอย่างเงี้ยเลยครับ แปะเข้าไปอย่างเงี้ยไอเนี้ยคือ original Bristow แต่จริง paper ของ Bristow หรือ Latarjet เองเนี่ยมันก็ยังถกเถียงกัน คือถ้าน้องไปเปิดอ่าน paper ของ Bristow หรือ Latarjet เนี่ยมันก็ยังงงบางคนก็เอา Bristow ไปปน Latarjet เอา Latarjet ไปปนอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยกันปัญหาเขาก็เลยเรียกรวมๆเทคนิคพวกนี้ทั้งหมดนะครับว่า Bristow Latarjet โดยเฉพาะปัจจุบันที่เขาทำกันบ่อยๆ ก็คือทำเป็นรูปนี้ครับ ก็คือรูปรูปซ้ายล่างเนี่ยครับเขาก็จะเรียกรวมไปเลยว่าเป็น Bristow Latarjet นะครับ ทีนี้อะไรคือ Bristow Latarjet indication ที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยหนึ่งคือผมทำ open นะครับ ผมจะทำใน glenoid defect ตัวเลขของผมเนี่ยผมเป็นสายกลางครับธรรมะธรรมโมนิดหน่อยครับ อาจารย์บัญชาสอนให้ธรรมะธรรมโมครับ ก็ glenoid defect ผมเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ถ้าเกิดเมื่อกี้บอกไปแล้วถ้าเกิดมี bony Bankart อย่างเงี้ยก็อย่าพิจารณาทำก่อนนะครับ อาจจะต้องพิจารณาทำ bony stabilization ให้ก่อนนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมยังทำบ้างนะครับ ก็คือคนไข้ที่เป็น financial problem โดยเฉพาะคนที่เป็นพวก heavy labor นะครับ เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยบางทีเราเราทำ soft tissue ใช้ anchor ปักอะไรเงี้ยเสียตังค์เยอะนะครับ คนไข้ไม่ไหว แล้วก็การใช้ glenoid direct ไปทำ glenoid recon เลย โดยเฉพาะคนไข้ที่ heavy labor เนี่ย redislocate ก็น้อยกว่านะครับ แล้วก็คนไข้ก็เสียตังค์น้อย อันนี้ผมก็พิจารณาเป็น option ให้คนไข้ในบางครั้งนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็น revision surgery นะครับ ทีนี้ข้อดีของเวลาถ้าเราพูดถึง Bristow Latarjet สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าข้อดีของมันมีอะไรบ้าง จะมี สาม อย่างหลักเลยที่ทุกคนต้องพูดถึงเวลาพูดถึง Bristow Latarjet นะครับหนึ่งคือมันมี sling effect คำว่า sling หมายความว่าไงเราเอาย้าย coracoid มา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ conjoint tendon ซึ่ง conjoint tendon เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือน sling เป็น hammock เวลาคนไข้ทำ abduction external rotation เนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็นเป็นตัวรับไว้ ไม่ให้มันหลุดซ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ได้เปรียบมากเลยของตัว Bristow Latarjet ถ้าเทียบกับ bone อย่างเดียวนะครับ อันที่สองก็คือ bone effect ซึ่ง bone effect เนี่ยก็คือการเพิ่ม bone แต่ว่าปัญหาของ Bristow Latarjet เนี่ยก็คือว่า glenoid เนี่ยมัน fix size ใช่ไหมครับไอ้ coracoid เนี่ยมัน fix size ก็คือขนาดของ coracoid เราเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันมันเล็กกว่านิ้วโป้งเลยนะครับ นั้นการย้าย coracoid มาเนี่ยมันก็จำกัดใน glenoid defect ในบาง size โดยเฉพาะ size ที่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าไซส์ที่มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีก็ต้องไปเอากระดูกที่อื่นมาช่วยนะครับ กับอีกอันหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือเรื่องของ Bankart effect เพราะว่าเวลาเราตัด Latarjet เนี่ยเราจะใช้ ซี เอ ligament มาด้วยเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกทีนะครับ ซึ่ง ซี เอ ligament เนี่ยบางทีจะเอามาช่วยเย็บกับ anterior capsule นะในการช่วยนะแต่ผมใช้ว่าบางทีเพราะว่าส่วนตัวเองก็ไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้เอา ซี เอ ligament มาเย็บกับ anterior capsule นะครับ ก็ แต่สิ่งที่ต้องรู้ก็คือว่าพวกนี้เนี่ยการทำ Bristow Latarjet เนี่ย subscap ต้องดีนะครับ ถ้า subscap ไม่ดีมีปัญหาเนี่ยพวกนี้มันมันทำให้ result ไม่ดีนะครับ แล้วก็ห้ามทำนะครับ กลุ่มพวกนี้ในพวกกลุ่มที่เป็น irreparable rotator cuff tear หรือว่าคนไข้ที่มีอายุเยอะ lock dislocation ไอเนี้ยให้พิจารณาระวังนะครับ เพราะมันมี complication ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคนไข้ผมเองครับ อายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ ครับ มาด้วย lock anterior dislocation เอ็ม อาร์ ไอ ไปเนี่ยมี cuff tear ด้วยครับ คนนี้ผมก็ทู่ซี้ครับ พยายามยื้อให้คนไข้บอกว่าจะมา open reduction ก่อน พอเข้าไปทำแล้วไม่อยู่ครับ ก็เลยตัดสินใจทำ Latarjet ไปครับ หลังทำตอนเดือนแรกก็ดูดีครับ ผ่านมาสามเดือนหลุดซ้ำแล้วก็หัวพังไปเลยครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างแบบเจอกับตัวว่าเออจริงๆ lock dislocation ในคนโดยเฉพาะคนแก่เนี่ยต้องระวังนะครับนั้นถ้า combine กันคนแก่ lock dislocation เนี่ยอย่าลืมดู cuff cuff tear ด้วยรวมกันสาม factor นี้นะอย่าทำ Latarjet alone นะครับ แล้วก็กรณีที่เป็น glenoid defect เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยให้ shift อาจจะต้อง shift ไปทำเรื่องของ Eden Hybinette หรือหรือ allograft แทนนะครับ นี้เป็นรูปถ้าเกิดว่า glenoid defect เยอะๆนะครับ ก็จะมี option ซึ่งเดี๋ยวพูดให้ฟังนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ในเอ๊ะทำไมนี่มันขึ้น ทีนี้อ่า contraindication เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็เหมือนที่พูดไปครับ ก็คือพวกคนที่มี rotator cuff tear ร่วมด้วยนะครับ จริงๆในคนที่เป็น first time เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปพิจารณาทำนะครับ แล้วก็ในพวกที่เป็น voluntary dislocator เหมือนที่น้องๆพูดไปนะครับ หรือว่าเป็น uncontrolled epilepsy นะครับ ซึ่งพวกนี้อย่าอย่าเพิ่งรีบไปทำอะไรมากนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็น unstable painful shoulder ที่เราไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้หลวมเยอะ คนที่เป็น prosthesis instability lock anterior เนี่ยให้ให้พิจารณาเป็นรายๆ บางรายก็ทำได้นะครับ เพราะว่าหลายๆรายเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่มีไม้ตายที่จะทำเพราะว่าถ้าเรา open reduction ไปแต่bone loss ด้านหน้าเยอะๆ มันก็หลุดอีกครับ มันก็ช่วยได้อยู่นะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็นพวก inferior sublux กลุ่มที่เป็น static anterior subluxation นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูหลักการเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าเราต้องมีมีดใช่ไหมครับ เราผมทำ open นั้นสิ่งที่เราต้องมีคือมีดหมอครับ ลงมีด skin นะครับ เราต้องมี saw blade ซึ่ง saw blade เนี่ยมันมีหลายไซส์นะครับ ผมแนะนำถ้าเกิดจะทำ Latarjet เนี่ยต้องเป็น saw ที่มันเป็น เก้าสิบ องศา angle มันจะทำให้ทำง่ายนะครับ แล้วก็จริงๆ ส่วนตัวผมชอบ K-wire ครับ ผมจะเตรียม K-wire ไว้สามไซส์นะครับสามไอ้สองไซส์นะครับ ประมาณ สองจุดห้า สาม อัน แล้วก็ สองจุดศูนย์ อันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ฟังว่าทำไมนะครับ บางคนบอกว่าทำเสร็จต้องมีตัวตัว drill bit สองจุดห้า ผมไม่เคยใช้ drill bit ครับ ก็คือใช้ K-wire สองจุดห้า แทน drill bit ไปเลย ก็คือเวลา fix เข้าไป อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้ไม่ใช่ Latarjet นะครับ อันนี้เป็น Eden Hybinette ครับ ก็เนี่ยยึดอย่างเงี้ย เราเหมือนเราทำ medial malfixation นะครับ ยึดเข้าไปใช้ K-wire สองจุดห้า drill เข้าไปทะลุ glenoid อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็วัดไซส์ได้เลย ส่วนไอ้ตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยผมใช้ temp ไว้ข้างๆ เพื่อกัน rotation นะครับ แล้วเวลาเราทำผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ drill bit ครับ ใช้ K-wire อย่างเดียว แล้วก็ใส่สกรู ส่วนใหญ่ผมใส่ สอง ตัว บางคนใส่ตัวเดียว บางคนใส่ สาม ตัว จริงๆก็ขึ้นกับขนาดนะครับ ส่วนใหญ่ผมใส่ สอง ตัว cortical สามจุดห้า แล้วก็บวกลบ washer นะครับ ก็ท่าก็ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ท่าธรรมดาเลยครับนอนเหมือน fix proximal humerus ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ full ยกเว้นบางบางเคสเท่านั้นครับ แล้วก็upright นิดหน่อยเพื่อไม่ให้เมื่อยคอนะครับ แล้วก็ drape ปกติเนี่ยครับ ผมทำ open นะครับ ก็เวลาลงมีดเนี่ยก็ลงคล้ายๆ deltopectoral แต่ว่าให้เริ่มที่ตำแหน่งเนี่ยตรง coracoid นะครับ ก็คือประมาณแถวเนี้ยถ้า deltopectoral ใน proximal humerus บางทีเราเริ่ม distal กว่านี้นิดหน่อยครับ อันนี้เป็นรูปของคนไข้จริงนะครับ อันนี้เป็นรูปของค่ายฝรั่งเศสนะครับรู้สึกจะเป็นจิววอลหรือลาฟอร์ดเนี่ยเขาทำให้ดูคือแผลเขาลงประมาณแค่นี้เองครับ ก็คือลงตรงขอบ coracoid พอดีนะครับ ก็แผลผมใหญ่กว่าเยอะครับ ก็ ยังไม่เก่งก็ต้อง big big wound หน่อยนะครับ ก็ลงประมาณนี้ครับ ทีนี้พอลงไปสิ่งที่น้องต้องรู้จัก anatomy ก็คือว่าน้องคลำ coracoid ได้น้องรู้อยู่แล้วว่า coracoid มีอะไรเกาะบ้างใช่ไหมครับ มันก็จะมี C A ligament ครับวิ่งขึ้นไปเกาะถึง acromion นะครับ ข้างล่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือ conjoint tendon นะครับวิ่งลงมา ด้านในเนี่ยคือ pec minor นะครับ อันนี้คือสามกษัตริย์ที่ที่ต้องรู้จักนะครับ ส่วนข้างบนข้างบนที่เราไม่จะไม่ไปยุ่งมันเนี่ยก็คือ ซี ซี ligament นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนดาวครับ กระจายอยู่อย่างเงี้ย ในนี้คือไหล่ซ้ายนะครับ นั้นสิ่งที่น้องเข้าไปน้องต้อง identify ก่อน อันนี้คือสีเหลืองคือ coracoid นะครับ ไอสีเทาคือ conjoint tendon สีส้มคือ C A ligament แล้วก็สีฟ้าคือ pec minor อะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็ข้างบนน่ะคือ C ซี ซี ligament นะครับ ซึ่งอันนี้น้อง identify ให้ได้ ซึ่งไม่ไม่ได้ยากอะไรถ้าน้องเปิดแผลประมาณนี้ครับ แล้วก็ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง release pec minor นะครับ เราต้อง release pec minor ออกจาก coracoid เพราะเราจะย้ายมันมานะครับ เราก็ release มัน แล้วก็ release C A ligament ส่วนตัวเองเวลาทำอ่ะผมไม่ได้ตัดหนึ่งเซนนะครับ อันนี้ในทำเอามาเล่าให้น้องฟังเพราะว่าหนังสือบอกให้ตัดหนึ่งเซนจาก original ก็ตัดหนึ่งเซนเพื่อจะเอามาทำ anterior capsule ผมตัดเลยนะครับ แล้วก็ก็เก็บ coronoid trapezoid ไว้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ก็คือ bone cut ตรงไอตัว coracoid นี่ให้ distal กว่ามันนะครับ แล้วก็ตัด bone ทีนี้ตัด bone เนี่ย blade อย่างเงี้ยจะช่วยได้ดี เพราะว่าถ้า blade ตรงเนี่ยมันจะงัดมือเยอะนะครับ อย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ดูไม้บรรทัดเนี่ยครับถ้า blade blade ตรงเนี่ยมันจะงัดมือแล้วมันจะติด soft tissue ด้านบนเยอะนะครับ ถ้าเรามี blade อย่างเงี้ยมันจะใช้งานง่าย แล้วก็มุมในการตัดเนี่ยมันจะไม่เข้า base ของ coracoid นะมันจะตัดได้ได้ดีกว่านะครับ นี่ก็ตัดนี้ตัดเสร็จแล้ว พอตัดเสร็จเราก็ pre-drill พอดีไม่มีรูปหลังจากนี้ครับก็เราก็ pre-drill pre-drill ไว้ก่อนนะครับพอดีผมก็ใช้ เค วาย pre-drill เลยครับ ไม่ใช่ใช้ drill สองจุดห้า ใช้ เค วาย แล้วก็อันนี้ตัวอย่างของ iliac crest นะครับ แล้วก็เราก็มาเข้าที่จอยแทนก็คือเราซุก coracoid ไว้ข้างในก่อนครับ แล้วเราก็มาเข้าที่จอย ซึ่งเวลาเราเข้าเนี่ยเรารู้ว่า subscap ส่วนใหญ่คนไข้ subscap ต้องดีใช่ไหมครับ นั้นก็จะมีวิธี สอง วิธีในการเข้าไปยุ่งกับ intra-articular ก็คือเราจะทำตัว subscap split ก็คือแหวกไปอย่างเงี้ยครับ หรือการทำ subscap tenotomy คือตัดเป็น L shape tenotomy ครับ จริงๆ evidence เนี่ยมันไม่ได้ strong มากว่าจะอะไรแบบอะไรดีกว่ากัน แต่ว่า ถ้าเกิดเราตัด subscap tenotomy เนี่ยก็มี report ว่ามันทำให้เกิด internal endurance loss มากกว่านะครับ internal rotation นะครับ นั้นก็มีแนวโน้มว่า sub อันนี้เป็น retrospective นะครับ ก็มีแนวโน้มว่าการทำ subscap split จะดีกว่า แล้วเราก็ไม่ได้ไปตัด insertion มันนะครับ วิธีการทำ subscap split เนี่ย เราเมื่อกี้เราตัด coracoid ไปใช่ไหมครับ ในรูปอย่างเงี้ยครับ เราก็หา subscap ไปทวนนะครับ ตรงเนี้ยเราก็จะทำ subscap แล้วก็ split ไปครับ split เวลา split เนี่ยให้ internal rotate แขน แล้วก็ดัน posterior lever push ตัว humeral head ออกไปนะครับ มันก็จะทำให้มี space เพิ่มขึ้น พอมี space ปุ๊บเราก็ split แล้วเราก็เข้าไปได้นะครับ ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอแคปซูล เราก็ใช้ retractor guard พวกนี้ครับ อันนี้น้องถ้ามีโอกาสได้เข้าเคสน้องจะเห็นนะครับ เราก็จะเอามีดลงเพื่อเปิดแคปซูลนะครับ แล้วก็เข้าไปในจอยครับ ซึ่งเวลาเราเข้าชีวิตจริงเนี่ยเราจะมองไม่เห็นชัดเพราะว่า humeral head เนี่ยมันจะล้นมาบังครับ พวกนี้มันจะชอบล้นมาบัง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวนี้เป็นฟุกุดะเราก็จะช่วยในการงัด แล้วก็ทำให้ humeral head มันตกไปด้านหลังนะครับ ก็ถ้ามีก็ดีแต่ว่าเวลางัดน้องๆช่วยเนี่ยก็อย่าหนักมือ เพราะว่าพี่มีเคสหนึ่งคนไข้เป็น lock anterior อายุ สิบแปด งัดหนักมือจนหัวปุ๊บหัวยุบไปเลยนะครับ นี่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยใช้ฟุกุดะตัวนี้งัด ก็จะเปิดเห็นตำแหน่งที่มี bone loss นะครับ แล้วเราก็แค่ fix coracoid ทีนี้การ fix coracoid มันมี สอง วิธีครับ วิธีเราเห็นรูป coracoid ใช่ไหมมันเป็นเหมือนนิ้วโป้งใช่ไหมครับ ถ้าเรา fix ในแนวในแนวที่เอาด้านใต้อะ inferior surface มันอะ ลงแปะลงไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่พอดีเป๊ะเลยไอเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น เป็นเป็น normal ก็คือเป็นเทคนิค traditional Latarjet นะครับ ก็คือแปะลงไปเลยแล้ว fix สกรูแต่ว่าปัญหาคือจอยเนี่ยมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ นะครับ ก็ถ้าอยากให้จอยเรียบเนี่ยมันก็มีคน describe วิธีที่เรียกว่า congruent arc ก็คือว่าให้พลิกด้านด้านเอาด้านที่เป็น inferior surface เนี่ยมาอยู่กับจอยซึ่งปัญหาของไอเนี่ยผมไม่ได้ใช้ผมใช้วิธี traditional เพราะว่าปัญหาของ coracoid คนไข้บ้านเราที่เจอเนี่ยมันเล็ก นั้นถ้าเราเอาอย่างเงี้ยแล้วเรา fix สกรูมันจะมีที่ในการ fix กันน้อยมากนะครับ เนี่ยมี paper บอกว่าเนี่ยมันจะมีที่ของ bone เนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้น error margin มันน้อยมากอันนี้ก็ต้องระวัง แล้วก็ระวังเวลา drill ตรงนี้ครับ เวลาใส่สกรูแน่นเกินบางทีระวังตรงนี้มัน crack มันแตกได้นะครับงั้นก็วิธีไม่ยากแต่ว่ามันมีรายละเอียดนิดหน่อยที่จะต้องระวังนะครับ พอทำเสร็จก็อันนี้เป็น paper ของกิลว l นะครับเขาบอกว่าเวลาใส่สกรูเนี่ยพยายามใส่ให้ขนาด joint line เพราะว่ามันจะทำให้มันไม่ผิด track อะไรเงี้ยอันนี้จริงๆผมว่ามันขึ้นกับแนวที่ bone loss มากกว่านะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ให้ดูเป็นเคสเคสไป แล้วก็พอเสร็จก็เย็บ C R ligament กลับอันนี้ตาม original แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ปิด subscap ในแนวที่เรา split ไว้เนี่ยก็ใช้ Vicryl ธรรมดาปิดได้ครับ แล้วก็ final construct ก็เป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคนไข้คนเดิมนะครับ ก็วิธีอันที่สองที่จะพูดให้ฟังก็คือ Eden Hybinette ก็คือเอา iliac crest ข้อดีของมันคือมันเลือกไซส์ได้เลย เราอยากได้ใหญ่แค่ไหนเพราะฉะนั้น glenoid bone loss เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ใช้ Eden Hybinette ได้นะครับ กับอีกอันหนึ่งคือพวก allograft คือ distal tibial allograft นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของตัวไอไอบน iliac crest ครับงั้นเราเลือกได้เลยเราต้องการไซส์ยาวแค่ไหนหนาความหนากำหนดไม่ได้แต่กว้างยาวกำหนดได้นะครับ วิธีก็ไม่มีอะไร harvest เหมือนเรา iliac crest graft ปกติครับ แล้วผมก็ใช้เทคนิคเหมือนเดิมเหมือนที่บอกก็คือ pre-drill ด้วย เค วาย สองจุดห้า แล้วก็ temporary ด้วย สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคนไข้ที่ทำ distal tibial allograft นะครับ ก็เหมือนกัน แต่มันจะยุ่งยากนิดหน่อยตรงขั้นตอนการเตรียม allograft นะครับ แล้วก็บางทีถ้าคิดว่า soft tissue เขาพอเนี่ย บางทีก็ปัก anchor ให้เป็นอย่างนี้ก็อาจจะพอช่วยได้ทำเหมือน Bankart repair augment ก็ได้นะครับ ในกลุ่มที่เป็น bone นะครับ ก็ทีนี้พอพูดถึงเรื่อง fixation เนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่าผมแนะนำสกรูแต่มันก็มีคนพยายามใช้วิธีอื่นเยอะๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น arthroscope นะครับ เขาก็จะใช้วิธีอย่างเช่นใช้ button นะครับเนี่ยใช้เป็น button ช่วยหรือว่าบางคนก็ใช้เป็นเขาเรียกว่า cerclage ก็คือเอาไหมเนี่ยมาทำทำเป็น cerclage นะครับเหมือนเหมือนพวกการผูกอะไรเงี้ยครับก็ปัจจุบันพวก soft fixation ก็มี role มากขึ้นนะครับ ก็มีคนพยายาม describe เทคนิคมากขึ้นนะครับ ส่วน immobilization post op rehab program เนี่ยก็เหมือนกับการทำเหมือนที่อาจารย์ไม้พูดไปนะครับ ในกลุ่มที่เป็น soft tissue stabilization แต่ว่าผมจะพยายามโปรโมทให้คนไข้ passive motion เร็วกว่ากลุ่มที่ทำ soft tissue เพราะว่ากลุ่มพวกนี้มันมันความน่ากลัวน้อยกว่าจะหลุดซ้ำนั้นผมก็จะให้ขยับเร็วกว่า เพราะว่าพอเจอ stiffness ก็แก้ยากครับ ก็ทีนี้ แล้วก็จะให้เริ่ม strength training ที่ สาม เดือน return sport ที่ สี่ถึงหก เดือนนะครับ ทีนี้ไม่ใช่ว่าทำแล้วมันจะไม่มี complication นะ complication เยอะเหมือนกันนะครับ โดยเฉลี่ย overall complication เนี่ยต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้ดูนะครับทำแล้ว fail ปัญหาอีกอันหนึ่งที่เจอก็คือทำแล้ว stiff ก็คือคนไข้มี shoulder stiff มีรายหนึ่งผมต้องมา scope หลังทำ Latarjet ครับแล้วทำทำเพื่อให้ไหล่ไม่หลุดทำเสร็จ stiff ต้องมา scope เพื่อให้หลวมเนี่ยว่าวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะครับ ก็โดยสรุปก็ประมาณนี้ครับ ก็คือประเมิน bone loss ถ้ามี bone loss วัดให้เป็นนะครับ มี option ประมาณนี้coracoid iliac bone graft allograft นะครับ การทำ subscap เปิดก็จะมี split กับ tenotomy ก็แนะนำ split ก่อนนะครับทำไม่ได้ค่อย tenotomy นะครับ แล้วก็ fixation method มีหลายวิธีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์บอลมากครับ